สวัสดีเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือพาทำกินแซ่บเจ้า วันนี้มาปะกันทำแล้วนะเจ้า เมนูกับข้าวเหนียววันนี้น้องก็ได้เป็นเมนูคั่วกบหรือว่าผัดกบนะเจ้า ก่อนอื่นก็ตำเครื่องพริกแกงก่อนเลย ก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง หอมขาว ตะไคร้ซอย เกี๊ยกะปินะเจ้า ตำให้ได้ประมาณนี้แล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนนะเจ้า อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่น้องได้เตรียมไว้แล้วนะเจ้า ในส่วนของผักก็จะมีใบโกสน แล้วก็จะมีผักกะเพรา แล้วก็มีใบมะกรูด ถ้ามีใบจันใส่ใบจันตวยนี่ลำแต้ๆเลยเจ้า มาเจ้า เรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นก็ไปตั้งกระทะ พอน้ำมันร้อนใส่กบลงไป น้องก็จะทอดกบให้ได้ประมาณหนึ่งก่อนนะเจ้า ก่อนที่จะเอาไปผัดนะเจ้า บางตี้เปิ้นก็จะเอากบไปปิ้งไปย่างก่อนนะเจ้า ก่อนที่จะเอามาผัดมาคั่วนะเจ้า แต่น้องบ่ได้ย่างบ่ได้ปิ้งอะหยังซักอย่างนะเจ้า น้องก็จะเอามาทอดให้กรอบได้ประมาณนี้ แล้วก็เอามาผัดนะเจ้า พอทอดกบได้ประมาณนี้แล้วก็มาใส่เครื่องพริกแกงลงไป แล้วก็มาผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วน้องก็จะมาใส่ในส่วนของไข่กบลงไปนะเจ้า กบที่น้องเอามาผัดวันนี้ก็เป็นกบนาแล้วก็ไข่ทุกตัวเลย กบนาจะเอาไปตำน้ำพริก เอาไปต้มยำ หรือว่าเอาไปแกงแคมาผัดแบบนี้ก็ลำหมดเลยนะเจ้า เปิ้นจะมีจิ้นตีนแน่นแล้วก็ลำแต้ๆเลย พอผัดทุกอย่างเข้ากันได้ประมาณนี้แล้วก็มาใส่ในส่วนของผักลงไป พอใส่ผักลงไปแล้วก็มาปรุง ในส่วนของการปรุงก็จะมีผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะเจ้า ก็จะมีแค่นี้เลย แล้วก็มาผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน เวลาคั่วกบหรือว่าคั่วแฮมไก่ คั่วอะหยังก็จ้างนะเจ้า น้องจะชอบกินแบบแห้งๆแบบนี้ น้องว่าเปิ้นจะหอมเครื่องสมุนไพรแล้วก็ลำดี รอผักสุกได้ตี้แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า เมนูคั่วกบ ถ้าชอบคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตวย เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องได้ทำคลิปใหม่ออกมาให้ได้ดูได้ชมแหมเน้อเจ้า ขอบคุณเจ้า